แฟนคลับอั้มพัชราภาเผยสลิปหลักฐาน ล่าสุดทางแฟนคลับของสาวอ้ำที่เป็นเพจอ้ำพัชราภาชัยเชื้อได้โพสต์สลิปการโอนเงินบริจาคสองสลิปโดยมีการระบุว่าช่วยเหลือใครเธอไม่เคยบอกขออนุญาตพี่อ้ำด้วยนะคะโพสต์ดีๆจากทางโรงพยาบาลที่ออกมาขอบคุณพี่อ้ำที่บริจาคให้โรงพยาบาล สองแสนห้าหมื่น บาทต่อโรงพยาบาล ก่อนมีประเด็นที่คนถามมาว่าบริจาคไหม โรงพยาบาลนครพิงค์เชียงใหม่ โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารัฐ ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาชื่นชมสาวอ้ำมากมาย อาทิ น้องคนนั้นไม่มีที่ยืนแล้วล่ะ หาเรื่องแท้ๆเล่นไม่รู้รุ่นอีกแล้ว น้องอ้ำสายบุญมานานแล้วกับสัตว์ยังไม่ทิ้งเลย พี่อ้ำทั้งรวยทั้งสวย ใครคิดว่าพี่อ้ำไม่ได้บริจาคอะไรเลย จริงๆแล้วพี่อ้ำไปบริจาคหลายที่ ขอบคุณแทนทุกคนด้วยนะคะพี่อ้ำ เอฟ ซี ค่ะ งงใจคนเห็นแล้วทีนี้อึ้งไหม เขาทำดีแต่เขาไม่ได้อวดใครแค่นั้น ตัวเองล่ะทำมั่งเปล่า แฮชแท็กอย่าตัดสินคนอื่นเพียงความคิดตัวเอง ไม่แปลกใจเลยจริงๆค่ะ ทำไมถึงมีแต่คนรักสาวอ้ำ